สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาศึกษาพฤติกรรมศิลปินที่เราอยากเป็นแบบอย่างนะครับ ศิลปินที่ผมเลือกก็คือมือทรอมโบนที่จะมีชื่อว่า J J Johnson ครับ พฤติกรรมแรกที่ผมสังเกตได้ก็คือการจับสไลด์หรือคันชัก ที่เราเรียกกัน J J Johnson ใช้สไลด์เทคนิคโดยให้ข้อมือของเราข้างขวาครับ รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด ตัวอย่างเช่น การเป่า position หนึ่งถึงสี่ ครับ โดยไม่ต้องให้เราเนี่ยขยับแขนมากเกินไปครับ พฤติกรรมที่สองคือการเป่าลูก Pick up Note นะครับ ผมยกตัวอย่างมาในเพลง Like Someone in Love ในบาร์ที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ จะเล่นในจังหวะ downbeat และ upbeat เป็นส่วนใหญ่นะครับ พฤติกรรมที่สามก็คือการใช้ lick ทู ไฟว์ วัน ของ J J Johnson ในเพลง Like Someone in Love ในบาร์ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด โดยในบาร์ที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด คอร์ด C minor เซเว่น เป็นสมาชิกตัวที่สองของคีย์ B flat major และคอร์ด เอฟ เซเว่น ก็เป็นสมาชิกตัวที่ห้าของคีย์ B flat major เช่นกันครับ ตัวอย่างเช่น ต่อมาในบาร์ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสอง จะมีคอร์ด D major เซเว่น ซึ่งเป็นสมาชิกตัวที่ห้าของคีย์ G major ต่อมามีคอร์ด จี เซเว่น ซึ่งเป็นสมาชิกตัวแรกในคีย์ และจบด้วยคอร์ด A minor เซเว่น ซึ่งเป็นสมาชิกตัวที่สองของคีย์ G major ครับ ถ้าเราเอามารวมกันทั้งคอร์ดก่อนหน้าก็ได้แบบนี้ครับ